สวัสดีครับ ขอนำผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ สถานีหลอน Story และในเรื่องเล่านี้มีชื่อว่า ไรเดอร์หลอน ก่อนที่จะไปรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับ ที่เคยได้พบเจอกับเรื่องราวสยองขวัญ ที่ยากจะทำใจลืมได้ลง ซึ่งมันเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของผม เรื่องที่ผมได้เจอนั้นเกิดเมื่อสองปีก่อน ผมเองเป็นอีกคนหนึ่ง ที่โดนพิษของเจ้าโควิด สิบเก้า จนผมเองต้องตกงาน จากอาชีพพนักงานโรงแรมที่ผมได้ทำมาหลายปี ด้วยความที่ค่าใช้จ่ายของผม มันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควร ทั้งค่าเช่าบ้าน ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ค่าเทอมลูก รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ยังคงต้องผ่อนอยู่อีกหลายงวด ทำให้ผมจึงต้องพยายามดิ้นรน และก็พยายามทำงานในทุกๆอย่าง เพื่อให้ชีวิตของผมนั้นดีขึ้น จนกระทั่งในวันหนึ่ง ผมได้กำลังเริ่มหัดขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่พอดี ซึ่งผมก็หัดขับได้ไม่นาน จนกระทั่งในช่วงเย็น ทางหัวหน้าวินของผม ได้เข้ามาบอกกับผมว่า มีงานพิเศษ เป็นงานง่ายๆ รายได้ดี จึงอยากให้ผมได้ทำ โดยมีร้านอาหารร้านหนึ่ง อยากจะได้คนขับรถส่งอาหาร ซึ่งจะขอให้รับประจำในทุกๆเย็นวันศุกร์ เมื่อผมได้ฟังแล้ว มันก็เป็นเพียงงานง่ายๆ ที่ไม่น่าปฏิเสธเลยนะครับ แล้ววันนั้นก็มาถึง ในช่วงเย็นของวันศุกร์วันหนึ่ง หลังจากที่ผมเลิกขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างในวันนั้น ผมก็ได้ไปตามที่หัวหน้าวินของผมได้แนะนำ ซึ่งมันเป็นร้านอาหารที่มีทั้งก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ และอาหารตามสั่งทั่วๆไป ทันทีที่ผมไปถึง ผมก็เห็นเฮียเจ้าของร้านได้นั่งรอผมอยู่ ซึ่งผมก็ได้แนะนำตัวเองว่าผมมารับงานที่เจ้าของวินได้แนะนำเอาไว้ ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับอาหารมาเสร็จ ทางเจ้าของร้านก็ได้บอกกับผมว่าให้ไปตามแผนที่ที่เขียนไว้ให้ ถ้าคุณไปถึงแล้วก็ให้นำอาหารทั้งหมดใส่ลงในตะกร้าสีแดง แล้วก็รีบกลับทันที แล้วก็ห้ามหันกลับไปมองที่ด้านหลังเด็ดขาด เมื่อผมได้ดูแผนที่แล้ว มันก็ไม่ได้เป็นเส้นทางที่ยากและซับซ้อนอะไรมากมาย มีเพียงแต่ว่าระยะทางมันค่อนข้างที่จะไกล ก็เท่านั้นเอง เจ้าของร้านก็ได้ยื่นเงินให้กับผม จำนวนเงินที่ให้ผมมานั้นก็มากพอสมควรเลย และเจ้าของร้านก็ยังได้บอกกับผมอีกว่า ถ้าหากยังไหวในอาทิตย์หน้าก็จะเพิ่มเงินให้ผมมากกว่านี้อีก หรือจะเรียกได้ว่าเป็นจำนวนเงินที่มากเกินไปเลยก็ได้นะครับ หลังจากที่ผมได้นำอาหารมาใส่ไว้ที่หลังท้ายรถเสร็จ ผมก็รีบขับออกจากร้านทันที โดยได้ขับตรงไปตามเส้นทางที่แผนที่ได้เขียนเอาไว้ ในช่วงที่ออกจากร้าน มันก็เป็นเส้นทางบนถนนหลวงโดยทั่วๆไป แต่เมื่อผมขับไปเรื่อยๆ ถนนหนทางต่างๆ มันก็เริ่มที่จะไม่คุ้นเคย แสงไฟทางที่เคยส่องสว่าง มันก็ไม่เหลืออีกแล้ว จนกระทั่งผมได้มาถึงแยกแยกหนึ่งครับ โดยที่เส้นทางตามแผนที่นั้น มันได้บอกให้ผมเลี้ยวเข้าไปบนถนนลูกรัง ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไร แล้วก็ขับเข้าไปเรื่อยๆ ตรงนี้เองครับ กระดาษแผนที่ที่อยู่ในมือของผม มันก็ได้หลุดลอยไปตามสายลม แล้วก็หายไปเลย ด้วยความตกใจ ผมจึงรีบจอดมอเตอร์ไซค์ที่ข้างทาง เพื่อที่จะลงไปหาแผนที่แผ่นนั้น และในวินาทีนั้นเอง ผมก็รู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเองได้หลุดเข้าไปในที่ที่หนึ่ง มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สบายใจ มันมีความอึดอัด ความหดหู่ ในแบบที่ว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน และบรรยากาศรอบๆข้าง มันก็ทั้งเย็นเยือก แล้วก็มืดไปหมด ผมพยายามใช้ไฟจากหน้ารถส่องไปตามทางของพื้นถนน ผมพยายามเดินหากระดาษแผ่นนั้น แต่แล้วผมก็รู้สึกว่า มีเงาของสิ่งสิ่งหนึ่ง ได้เดินมาบังไฟหน้ารถของผมเอาไว้ และเมื่อผมหันกลับไปดู ผมได้เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่ตรงหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของผม ผมรู้สึกแปลกๆ แต่ก็พยายามทำใจดีสู้เสือเอาไว้ แล้วก็พยายามเดินกลับไปที่รถของตัวเอง เมื่อผมเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆ ผมก็พบว่าร่างของผู้หญิงคนนั้น ท่านมีลักษณะท่าทางเหมือนอาม่า เป็นผู้หญิงมีอายุประมาณหนึ่ง มีผมงอกสีขาว ยาวประบ่า มีหน้าตาคล้ายกับคนจีน สวมเสื้อลายดอกสีเขียวอ่อน แต่ก็มีท่าทางใจดีเอามากๆ แล้วท่านก็ได้พูดกับผม พ่อหนุ่มไม่ต้องกลัว หลงทางใช่ไหม เดินตรงไป เลี้ยวซ้ายตรงป้ายข้างหน้า แล้วขับตรงไปเรื่อยๆ เลี้ยวขวา ข้ามสะพานเล็กๆก็ถึงแล้ว ด้วยความตกใจ หรือความสับสนอะไรก็แล้วแต่ ผมก็ไม่รอช้า และก็รีบขับไปตามเส้นทางที่อาม่าได้บอกเอาไว้ แต่ด้วยความมืดบวกกับความวังเวงในตอนนั้น ก็ต้องบอกเลยว่าผมก็ได้ขับรถเร็วอยู่พอสมควร และในขณะที่ผมได้ขับรถต่อมาเรื่อยๆนั้น ผมได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง สวมเสื้อลายดอกสีเขียวอ่อน มีผมงอกยาวประบ่า กำลังยืนโบกมืออยู่กลางถนน ผมตกใจ แต่สิ่งที่ผมได้เห็นกับที่ผู้หญิงคนนั้น เธอโบกมือให้ผมเลี้ยวเข้าไปในซอยที่อยู่ข้างๆ ใช่แล้วครับ มันเป็นซอยที่มีป้ายตามที่อาม่าได้บอกผมไว้ก่อนหน้านี้ และด้วยความเร็วที่ผมได้ขับมา ผมก็คงจะขับเลยซอยนั้นอย่างแน่นอน และทันทีที่ผมได้เลี้ยวเข้าไป ผมได้ขับรถผ่านผู้หญิงคนนั้น ซึ่งมันก็ชัดเลยครับว่าน่าจะเป็นอาม่าคนเดียวกับที่ผมได้เจอก่อนหน้านี้ แล้วอาม่ามายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ผมได้แต่เก็บความสงสัยนั้นเอาไว้ และก็ได้แต่คิดว่าจะรีบทำงานนี้ให้จบๆไป จะได้รีบกลับให้เร็วที่สุด ผมได้ขับรถไปเรื่อยๆ เลี้ยวขวา และข้ามสะพานเล็กๆตามที่อาม่าได้บอก และผมก็รู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆ มันเหมือนกับว่ามีคนนับร้อยๆคนกำลังจ้องมองผมจากทุกทิศทุกทาง เส้นทางที่ผมได้ขับเข้าไปนั้น มันก็เริ่มแคบลงเรื่อยๆ มันแคบลงชนิดที่ว่า ถ้าหากเข้ามาด้วยรถยนต์ ก็คงจะต้องจอด แล้วก็ต้องเดินเท้าต่อแน่ๆ แล้วผมก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด ผมได้พบกับทางตัน มันเป็นทางตันที่รอบๆข้างเป็นป่า ที่มีหญ้าสูงถึงประมาณหน้าอก แล้วก็มืดสนิท แล้วผมก็ได้เห็นตะกร้าสีแดงที่วางอยู่บนพื้นปูน ที่ปูด้วยหินอ่อน และก่อขึ้นมาเป็นขั้นบันได ใช่แล้วครับ มันน่าจะเป็นตะกร้าสีแดงที่ทางเฮียเจ้าของร้าน ได้สั่งให้ผมเอาอาหารไปใส่ไว้ในตะกร้าสีแดงใบนั้น หลังจากที่ได้จัดแจงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ผมก็รีบกลับมาที่มอเตอร์ไซค์และกลับรถเพื่อที่จะขับออกมา ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าหัวมันโล่งไปหมด เหมือนกับที่ผมได้สติกลับคืนมาอีกครั้ง ผมฉุกคิดขึ้นมาว่า คนแบบไหนกันนะ ที่จะสั่งอาหารมาส่งในที่แบบนี้ และในเสี้ยววินาทีนั้นเองครับ ด้วยความสงสัยที่มีอยู่เต็มเปี่ยม ก็ทำให้ผมเหลือบไปมองกระจกข้างของรถมอเตอร์ไซค์ แล้วผมก็เห็นเงาของคนหลายคนกำลังยืนล้อมตะกร้าสีแดงอันนั้นอยู่ มันเป็นภาพที่น่าสยดสยอง และทำใจรับได้ยากจริงๆ แล้วก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ในขณะที่ผมเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์ออกมา รถเจ้ากรรมของผม มันก็ดับลงอย่างไม่มีสาเหตุ และในตอนนี้เองครับ ด้วยความกลัว มันก็ทำให้ผมหันกลับไปมองด้านหลังของตัวเอง แล้วผมก็เห็นคนยืนอยู่มากมายจริงๆ ทุกคนยืนอยู่ในเสื้อผ้าเก่าๆ ร่างกายมีสีดำ เหี่ยวย่น เนื้อตัวขรุขระ ลักษณะท่าทางเหมือนกับไม่ใช่มนุษย์ และที่แย่ไปกว่านั้น ก็คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังร่างพวกนั้น มันคือสุสานทั้งหมด มันมีลักษณะเหมือนกับฮวงซุยของคนจีน ที่น่าจะกว้างเกินกว่าร้อยตารางเมตร ใช่แล้วครับ ผมได้รับงานส่งอาหารมาให้กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ มันเป็นหลุมศพของร่างที่ไร้วิญญาณ ก่อนที่ร่างพวกนั้นมันจะเริ่มกินอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย ด้วยความที่ผมกลัวอย่างสุดขีด ผมพยายามใช้แรงทั้งหมดเท่าที่มี สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์จนติด แต่ในจังหวะที่ผมรีบบิดออกมานั้น อยู่ๆผมก็กลับไม่รู้สึกตัวสลบไปแบบไม่มีสาเหตุ ซึ่งในตอนนี้เอง หลังจากที่ผมได้หลับไป ผมก็ฝันว่า ผมนอนอยู่บนพื้นลูกรัง และก็มีผู้คนมากมาย มานั่งยองๆ มาอยู่ล้อมตัวของผมเต็มไปหมด โดยที่ผมได้แต่นอนอยู่นิ่งๆ ท่ามกลางสุสานและร่างสีดำมากมาย โดยที่ไม่สามารถขยับตัวได้เลย เวลาผ่านไปสักครู่ ผมก็รู้สึกตัวอีกครั้ง เพราะมีเสียงของผู้หญิงที่มีอายุคนหนึ่ง กำลังพยายามเรียกให้ผมรู้สึกตัว และทันทีที่ผมได้สติ เสียงของผู้หญิงคนนั้น ก็บอกให้ผมรีบหลับตาทันที แล้วก็บอกให้ผมใจเย็นๆเอาไว้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมกำลังเจอกับอะไรอยู่ แต่นั่นก็อาจเป็นทางเลือกเดียว ที่ผมพอจะทำตามได้ในตอนนั้น หลังจากที่ผมสงบนิ่ง เสียงเสียงนั้นก็บอกให้ผมยืนขึ้น แล้วก็ค่อยๆเดินตรงไปยังข้างหน้า ผมสะดุดเข้ากับมอเตอร์ไซค์ ก่อนที่เสียงเสียงนั้นจะบอกให้ผมค่อยๆตั้งรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา ลืมตา พับกระจกข้างลงให้หมด ขับตรงไปเรื่อยๆ ขับตรงไปเท่านั้น และห้ามหันหลังกลับมาเด็ดขาด นั่นคือเสียงสุดท้ายที่ผมได้ยินในค่ำคืนนั้น ผมลืมตา และรีบพับกระจกข้างลงทันที ผมรีบสตาร์ทรถ และรีบขับออกมาอย่างเร็วที่สุด ผมขับออกมาเรื่อยๆ โดยที่ผมเห็นภาพเงาดำๆพยายามเอื้อมมือเข้ามาจับผม ไปตลอดสองข้างทาง และหูของผมก็ได้ยินเสียงโหยหวน ร้องตะโกนโหวกเวกไปด้วยเช่นกัน ซึ่งมันทำให้ผมขนลุก และหวาดกลัวจนแทบเสียสติ ผมได้ขับตรงไปเรื่อยๆ น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีได้ แล้วผมก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่น่าจะเป็นแสงแห่งความหวังของผม มันเป็นแสงไฟจากถนนใหญ่ ผมขับตรงไปที่แสงแสงนั้นทันที ก่อนที่ผมจะพบว่า ผมกำลังจะชนเข้ากับอะไรบางอย่าง ผมพยายามเบรกสุดชีวิต และในตอนนั้นเองครับ ร่างกายของผมก็ถลายไปกับพื้นถนน ผมพยายามตั้งสติ ซึ่งหลังจากที่ผมลุกขึ้นมาได้ ผมก็พบว่าผมออกมาอยู่ที่ถนนใหญ่แล้วจริงๆ โดยที่ผมชนกับฟุตบาทกลางถนน ที่อยู่หน้าศาลากลางจังหวัด มันน่าเหลือเชื่อจริงๆครับ ที่ผมได้ขับไปส่งอาหารที่นอกเมืองผ่านสี่แยก และตรอกซอกซอยตั้งหลายครั้ง แต่ในขากลับผมขับตรงอย่างเดียวกลับมาเฉยๆ ตามที่เสียงปริศนาได้บอกกับผม ผมก็กลับโผล่ออกมาจากป่าข้างทางที่อยู่ข้างศาลากลางจังหวัดซะอย่างนั้น หลังจากที่ผมเริ่มตั้งสติได้อีกครั้ง ก็เป็นเวลาประมาณตีสามกว่าๆด้วยความกลัวในตอนนั้น ผมจึงรีบกลับไปที่ร้านอาหารที่จ้างผมในทันที ผมนั่งรออยู่ที่หน้าร้าน จนกระทั่งถึงเวลาที่ร้านเปิด ในเวลาประมาณตีห้าจึงมาถามเจ้าของร้าน แกเห็นสภาพผมที่มีแผลถลอกไปเกือบทั้งตัว แกก็มีอาการตกใจ แล้วก็เรียกผมเข้าไปคุยภายในร้าน ซึ่งหลังจากผมเข้าไปในร้านของแก ผมก็เห็นชัดเลยครับ รูปของอาม่า อาม่าที่ได้บอกทางกลับให้กับผมตั้งอยู่บนหิ้ง พร้อมกับรูปคนแก่อีกหลายๆคน หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับแก แกก็บอกผมตามตรงเลยนะครับ ว่าที่ที่แกให้ผมไปส่งอาหารนั้น มันเป็นสุสานของคนจีน ที่มีญาติพี่น้อง บรรพบุรุษ และคนรู้จักของแกอยู่ที่นั่น และที่ผมได้เจอแถวๆตะกร้าสีแดง ก็น่าจะเป็นวิญญาณบรรพบุรุษของแก ที่ออกมารับอาหาร ส่วนวิญญาณตนอื่นๆ ที่พยายามโบกมือเรียกผมนั้น ก็อาจจะเป็นวิญญาณของสัมภเวสีตนอื่นๆ ที่กำลังหิวโหย และมาขอส่วนบุญกับผม หลังจากวันนั้น ผมก็ไม่รับงานส่งอาหารให้กับร้านนี้อีกเลย แม้ว่าจะให้เงินผมมากแค่ไหนก็ตาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ สำหรับใครที่มีเรื่องอยากให้เราเล่า ก็สามารถส่งมาได้ที่อีเมลที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ